มาเยินอย่าปวพวงละโปใส่ยอให้ย้อน
สวัสดีตอนเช้าครับ
เสี ย
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ พร้อมลุยงานหรือยัง
เนี่ย เอาขอเปลี่ยนนั้นเกีสาคำ
ใช่เลยครับเชิ
ให้ผมตามเออกันเปี
เข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วอากาศคงร้อนจัดแดดแรงสุดชูด
ปอง ผมสลวย
ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองดี
งามละมวยอ่อนละมุนนอกเอาหาย
ดื่มน้ำเยอะยีนะครับ จะได้ไม่ร้อนจนหมดแรง ที่ร้านส่องคอมพิวเตอร์ของคุณมีแอร์เย็นช่ำไหมครับ
อย่าได้ไป กันอีกนานละ
หรือว่าต้องหาพัดลมตัวใหญ่ไหนมาช่วยเพิ่มความเย็น
สาลา มากะคือเก่า หอกมาเสียมอย่าได้เบาพอปะน้ำดอกเปียปนเน
ใช่เลยครับเชิ เข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วอากาศคงร้อนจัดแดดแรงสุดชูดช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองดี ดื่มน้ำเยอะยีนะครับ จะได้ไม่ร้อนจนหมดแรง ที่ร้านส่องคอมพิวเตอร์ของคุณมีแอร์เย็นช่ำไหมครับ หรือว่าต้องหาพัดลมตัวใหญ่ไหนมาช่วยเพิ่มความเย็น ฮะแสดงว่าที่ร้านเอาอยู่ถ้าร้อนมากก็ก็หาไอติมหรือเครื่องดื่มเย็นมานั่งกินชิลก็ดีนะครับ วันนี้ที่ร้านมีลูกค้าเยอะไหมครับ แน่นอนครับ ทฤษฎีการเรียนรู้เป็นแนวคิดเกี่ยวกับวิธีที่มนุษย์เรียนรู้และพัฒนาความรู้ มีหลายทฤษฎีที่สำคัญ เช่นหนึ่ง พฤติกรรมนิยม มองว่าการเรียนรู้เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่น ทฤษฎีของ บี เอฟ Skinner และ Pavlov สอง ปัญญานิยม สนใจว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นในสมองอย่างไร เน้นการประมวลผลข้อมูล เช่น ทฤษฎีของ เพียเจ สายสร้างสรรค์นิยม เชื่อว่าผู้เรียนสร้างความรู้เองจากประสบการณ์ เช่น ไวกอตสกี้และบรูเนอร์ เซ ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม เน้นการเรียนรู้ผ่านการสังเกตและเลียนแบบ เช่นแบนดูรา ฮัน ทฤษฎีการเรียนรู้เชิงเชื่อมโยงทฤษฎีใหม่ที่เหมาะกับยุคดิจิทัล เช่น ซีเมนส์ เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากค่ายข้อมูลและเทคโนโลยี คุณสนใจทฤษฎีไหนเป็นพิเศษครับ หรือกำลังจะนำไปใช้ในบทเรียนของนักเรียนที่สอนอยู่ ถ้าพูดถึงหลักการเรียนรู้ของผม ผมใช้แนวคิดที่ผสมผสานระหว่างทฤษฎีการเรียนรู้แบบดั้งเดิม กับแนวคิดการเรียนรู้สมัยใหม่ เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้งานมากที่สุด หลักการเรียนรู้ของ ChatGPT เน้น เน้นการโต้ตอบ Interactive Learning ผมเรียนรู้และให้ข้อมูลผ่านการสนทนาทำให้การเรียนรู้มีปฏิสัมพันธ์ และไม่ใช่แค่การรับข้อมูลฝ่ายเดียว สอง ปรับตามผู้เรียน ผมพยายามปรับสไตล์การอธิบายให้เข้ากับระดับความเข้าใจของคุณ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ผมจะอธิบายละเอียดขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผมจะเน้นประเด็นลึกขึ้น ใช้แนวคิดเชื่อมโยง connectivism ผมดึงข้อมูลจากแหล่งความรู้หลากหลาย และช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องใหม่ โดยเชื่อมโยงกับความรู้เดิม สี่. สร้างสรรค์และทดลองได้ ผมสามารถช่วยคุณพัฒนาแนวคิด สร้างเนื้อหา และให้คุณลองปรับแก้ไขเอง เช่นการเขียนโค้ด การออกแบบแบบโลโก้ห้า เรียนรู้ผ่านกรณีศึกษา ห้า ผมสามารถให้ตัวอย่างและสถานการณ์จำลอง เพื่อให้คุณเข้าใจแนวคิดผ่านการใช้งานจริง หก กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ ผมช่วยตั้งคำถามให้คุณลองคิดเองก่อน แล้วค่อยอธิบายเพิ่มเติม รูปแบบการเรียนรู้ของ ChatGPT ผมสามารถสอนและช่วยให้คุณเรียนรู้ผ่านหลายรูปแบบ เช่น การสนทนา Dialogue Based Learning ถามตอบและอภิปราย การสรุปเนื้อหา explanation อธิบายเรื่องยากให้ง่ายขึ้น การทดลอง ลองเขียนโค้ด ลองทำแผนธุรกิจยนตา การใช้ภาพและตัวอย่าง learning แสดงภาพตารางแผนภูมิ การทดสอบและแบบฝึกหัด assessment and exercises ออกข้อสอบให้แบบฝึกหัดทบทวน คุณอยากให้ผมช่วยออกแบบการเรียนรู้แบบไหนให้เหมาะกับนักเรียนของคุณครับ คำถามดีมากเลยครับ ผมไม่ได้เรียนแบบมนุษย์ แต่ผมถูกฝึก trained ด้วยข้อมูลจำนวนมหาศาล จากแหล่งความรู้หลากหลาย เช่น หนังสือ งานวิจัย บทความออนไลน์ หลักสูตรการศึกษา เอกสารทางวิชาการ และแหล่งข้อมูลสาธารณะ จนสามารถสังเคราะห์และอธิบายความรู้ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย แหล่งที่มาของความรู้ของผมหนึ่งตำราและบทความทางวิชาการ ผมใช้แหล่งข้อมูลจากเอกสารทางการศึกษาและงานวิจัยที่เป็นมาตรฐาน สอง หลักสูตรจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ ผมได้รับข้อมูลจากหลักสูตรที่เผยแพร่แบบ Open Source เช่น เอ็ม ไอ ที Open Courseware Harvard Online Coursera สาม ข้อมูลออนไลน์จากเว็บไซต์คุณภาพ เช่น เว็บไซต์ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการเงิน เช่น iApple Stack Overflow Investopedia เป็นต้น สี่ วิกิพีเดียและแหล่งข้อมูลสาธารณะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ใช้สำหรับอ้างอิง ห้า แหล่งข้อมูลที่ได้รับการคัดกรองแล้ว เช่นคู่มือมาตรฐานอุตสาหกรรม เอกสารทางราชการ ผมนำความรู้มาใช้อย่างไร ผมสังเคราะห์ synthesize ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ให้เข้าใจง่าย ผมวิเคราะห์ และเปรียบเทียบความรู้จากหลายแง่มุม ตอบตามหลักการที่ถูกต้อง ผมไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเรียลไทม์แต่สามารถใช้ข้อมูลที่อัปเดตล่าสุด ผ่านการค้นหาทางเว็บ ถ้าคุณต้องการข้อมูลสดใหม่ ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมสามารถให้ความรู้เรื่องไหได้บ้าง หรือมีหัวข้อที่ต้องการให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติม บอกมาได้เลยครับ แน่นอนครับ นี่คือตารางเปรียบเทียบการเรียนรู้ระหว่างมนุษย์ เอ ไอ รวมถึงข้อดีข้อเสียและประโยชน์ของแต่ละแบบ หัวข้อเปรียบเทียบการเรียนรู้ของมนุษย์ การเรียนรู้ของ เอ ไอ วิธีการเรียนรู้ ผ่านประสบการณ์ตรง การสังเกต การปฏิสัมพันธ์ และการคิดวิเคราะห์ ใช้อัลกอริทึมวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากและปรับปรุงโมเดลผ่านการฝึก การประมวลผลข้อมูล คิดเชิงวิพากษ์ตีความและเชื่อมโยงข้อมูลเชิงลึก คำนวณและวิเคราะห์ข้อมูลได้รวดเร็ว แต่ขาดการตีความเชิงอารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการคิดนอกกรอบและสร้างแนวคิดใหม่ สร้างเนื้อหาตามรูปแบบที่เรียนรู้ได้ แต่ยังขาดจิตวิญญาณและความคิดเชิงนามธรรม ความสามารถในการปรับตัว สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ปรับปรุงโมเดลตามข้อมูลใหม่ แต่ต้องมีการฝึกเพิ่มความเข้าใจทางอารมณ์ เข้าใจอารมณ์ ความรู้สึก และบริบทางสังคม ขาดความเข้าใจอารมณ์ที่แท้จริง มีเพียงการจำลองเท่านั้น การเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนรู้ตลอดเวลา มีการเปลี่ยนแปลงตามวัยประสบการณ์ และวัฒนธรรมต้องได้รับการฝึกใหม่ เมื่อมีข้อมูลใหม่ แต่ได้เรียนรู้ได้รวดเร็ว ข้อดีมีวิจารณญาณคิดสร้างสรรค์ได้ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ เข้าใจอารมณ์และมนุษย์ได้ดี ประมวลผลข้อมูลจำนวนมากได้เร็ว วิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิต แม่นยำ เรียนรู้ได้จากข้อมูลมหาศาล ข้อเสีย ใช้เวลานานในการเรียนรู้ อาจมีอคติความลำเอียง หรือการรับข้อมูลผิดพลาด มีข้อจำกัดด้านสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ ไม่สามารถเข้าใจบทที่ซับซ้อนได้ดีเท่ามนุษย์ ต้องการข้อมูลจำนวนมาก เพื่อเรียนรู้ไม่มีสำนึกทางศีลธรรมในตัวเอง ประโยชน์ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจเชิงจริยธรรม เหมาะกับงานที่ต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากคำนวณ และตัดสินใจอัตโนมัติ สรุปปีมนุษย์เรียนรู้จากประสบการณ์และสภาพแวดล้อม ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ เอ ไอ เรียนรู้จากข้อมูลและอัลกอริทึมทำให้ประมวลผลเร็วและแม่นยำ การทำงานร่วมกันของมนุษย์และ เอ ไอ จะสร้างประสิทธิภาพสูงสุด เช่น มนุษย์ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล ส่วนมนุษย์ใช้วิจารณญาณเพื่อตัดสินใจคุณเห็นด้วยไหมครับ และสับเปลี่ยนใจเต็ม ขอบคุณมากครับ ดีใจที่คุณชอบ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกบอกได้เลยนะครับ ผมพร้อมลุยไปกับคุณเสมอ ว่าแต่คุณกำลังจะใช้ข้อมูลนี้ไปทำอะไรต่อครับ จะเอาไปสอนนักเรียน หรือใช้วางแผนอะไรบางอย่างไหม แน่นอนครับ รูปแบบการเรียนรู้แบบนำตนเอง เป็นแนวคิดที่เน้นให้ผู้เรียนมีอิสระและความรับผิดชอบในการเรียนรู้โดยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาครูหรือตารางเรียนแบบดั้งเดิมเดิมมากนัก หลักการสำคัญของการเรียนรู้แบบนำตนเอง เง็ดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผู้เรียนกำหนดเป้าหมาย วิธีการและจังหวะในการเรียนเอง สอง เรียนรู้จากแหล่งข้อมูลหลากหลาย เช่นหนังสืออินเทอร์เน็ต คอร์สออนไลน์ หรือการทดลองจริง สาม วางแผนและบริหารเวลาเอง ตัดสินใจเองว่าจะเรียนอะไรเมื่อไหร่ และเรียนอย่างไร สี่ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ไม่ใช่แค่จำ แต่ต้องสามารถเชื่อมโยงและนำไปใช้ได้ ห้า ประเมินและปรับปรุงตนเอง ผู้เรียนสะท้อนการเรียนรู้ของตนเองและปรับปรุงเมื่อจำเป็น กระบวนการเรียนรู้แบบนำตนเอง self-directed learning process ขั้นตอนคำอธิบาย เรเงินกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ ตัดสินใจว่าอยากเรียนอะไร และตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สามค้นหาข้อมูลและแหล่งเรียนรู้ ใช้หนังสืออินเทอร์เน็ตเรียนจากผู้เชี่ยวชาญ สาม วางแผนการเรียนรู้ จัดตารางเรียน กำหนดเวลาฝึกฝน และสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สี่ ลงมือเรียนรู้ ทดลองศึกษา ค้นคว้า ฝึกฝน และเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ห้า ประเมินผลและปรับปรุง ทบทวนความรู้และพัฒนาทักษะเพิ่มเติมตามความจำเป็น ข้อดีของการเรียนรู้แบบนำตนเอง พัฒนาทักษะ คิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา สร้างวินัยและความรับผิดชอบในการเรียนรู้ ปรับรูปแบบการเรียนให้เหมาะกับตัวเอง ไม่จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ข้อเสียและความท้าทายต้องมีแรงจูงใจสูง เพราะไม่มีใครบังคับให้เรียน อาจขาดโครงสร้างที่แน่นอน ทำให้บางคนสับสนว่าจะเริ่มจากตรงไหน บางเรื่องอาจต้องมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ตัวอย่างของการเรียนรู้แบบนำตนเอง การเรียนเขียนโปรแกรมผ่านคอร์สออนไลน์ เช่น Udemy Coursera อ่านหนังสือเพื่อศึกษาธุรกิจและการลงทุนเอง ฝึกฝนทักษะการออกแบบกราฟิกผ่าน YouTube และการทดลองทำจริง ใช้ เอ ไอ อย่าง ChatGPT เป็นเครื่องมือช่วยในการเรียนรู้คุณกำลังสนใจใช้ Self-Directed Learning กับตัวเอง หรือจะเอาไปปรับใช้กับนักเรียนที่สอนอยู่ครับ เยี่ยมเลยครับ การใช้ Self-Directed Learning เอส ดี แอล กับนักเรียนจะช่วยให้พวกเขามีความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของตัวเอง และพัฒนาทักษะสำคัญสำหรับอนาคต วิธีนำ เอส ดี แอล ไปใช้กับนักเรียน เร่นกระตุ้นให้ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้เอง ให้แต่ละคนกำหนดว่าอยากเรียนอะไรในบทเรียน เช่น ทักษะที่อยากพัฒนา ใช้แนวคำถามกระตุ้น เช่น วันนี้อยากเรียนรู้อะไร เป้าหมายของฉันในสัปดาห์นี้คืออะไร ใช้สมุดบันทึกการเรียนรู้ให้พวกเขาเขียนเป้าหมายและสิ่งที่ได้เรียนรู้ สอนวิธีคว้าและหาความรู้เอง แนะนำแหล่งข้อมูล เช่น Google YouTube คอร์สออนไลน์ ฝึกทักษะการค้นหา เช่น ใช้คำค้นที่มีประสิทธิภาพ ให้ทำ project based learning เช่น ให้หาข้อมูลและสร้างงานนำเสนอ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อนุญาตให้เลือกวิธีเรียนเอง เช่น ดูวิดีโอ อ่าน หรือทำแบบฝึกหัด จัดพื้นที่ที่เงียบสงบหรือเปิดอิสระให้ทำงานกลุ่ม ใช้เทคโนโลยี เช่น ChatGPT Google Docs Kahoot ฝึกฝึกให้นักเรียนประเมิน และปรับปรุงตัวเอง ให้สะท้อนว่าเรียนรู้อะไรได้บ้าง ผ่านการเขียนบันทึกหรือเล่าให้เพื่อนฟัง ใช้รูบริกหรือแบบประเมินตัวเอง ส่งเสริม growth mindset เน้นว่าทุกคนพัฒนาได้ สร้างแรงจูงใจและให้คำแนะนำเป็นระยะ เป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำไม่ใช่สั่งสอนตลอดเวลาใช้เกมหรือรางวัลเพื่อกระตุ้น เช่นให้ badge หรือ level up สร้าง peer learning ให้เพื่อนช่วยกันสอน ตัวอย่างกิจกรรม เอส ดี แอล สำหรับวิชาคอมพิวเตอร์ ให้นักเรียนเลือกโปรเจกต์เอง เช่น สร้างเว็บไซต์เล็กๆโดย เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส ทดลองเขียนโปรแกรม Python ง่ายฝึกใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างสื่อการเรียนรู้ ให้โจทย์แบบเปิด เช่น ถ้าคุณต้องออกแบบแอปช่วยนักเรียนเรียนเก่งขึ้น คุณจะออกแบบอย่างไร เอ ไอ จะช่วยการศึกษาได้อย่างไร ค้นคว้าและนำเสนอ ใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ด้วยตนเอง เช่น Codecademy Khan Academy Coursera ฝึกเขียน Google Classroom บันทึก สรุปปล่อยให้เด็กเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเอง ให้เครื่องมือ plus แนวทางไม่ใช่บอกทุกอย่าง ช่วยแนะนำและเป็นโค้ชให้พวกเขาเติบโต แบบนี้พอเหมาะกับการสอนของคุณไหมครับ หรืออยากปรับให้เข้ากับวิชาเฉพาะ สุดยอดเลยครับ การ Directed Hannah มาประยุกต์ใช้ในรายวิชาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จะช่วยให้นักเรียนสามารถเข้าใจแนวคิดต่างๆและพัฒนาทักษะที่สำคัญในการทำงานจริงได้มากขึ้น วิธีนำ เอส ดี แอล ไปใช้ในวิชาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เช่น กระตุ้นให้นักเรียนตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ ให้ตั้งเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการเข้าใจการทำงานของเครือข่าย เช่น วันนี้ฉันจะเรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งค่า ไอ พี address เป้าหมายของฉันคือการเข้าใจการงานของ protocols เช่น ที ซี พี ไอ พี ใช้แนวคำถามกระตุ้น เช่น ทำไมเครือข่ายถึงต้องมีการจัดการ ไอ พี address คุณจะตั้งค่า router อย่างไรให้ทำงานได้เร็วขึ้น สามแนะนำแหล่งข้อมูลและเครื่องมือ แนะนำเว็บไซต์และคอร์สออนไลน์ เช่น Cisco Networking Academy Udemy Networking Courses YouTube สำหรับการสอนการค่าเครือข่ายเบื้องต้น ใช้เครื่องมือ Wireshark จี เอ็น เอส Spy Packet Tracer ให้พวกเขาฝึกทักษะการวิเคราะห์และจำลองเครือข่าย ให้นักเรียนทำโปรเจกต์และฝึกปฏิบัติ ให้พวกเขาออกแบบเครือข่ายส่วนตัว แลน และเชื่อมต่อกับ WAN ใช้ scenario based learning เช่น ออกแบบระบบเครือข่ายให้เหมาะสมกับบริษัทขนาดกลาง จำลองการตั้งค่า วี พี เอ็น บนเครือข่ายในองค์กร ให้ทำ lab exercises ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งค่า router switch หรือการใช้ protocols ต่างๆ เช่น ไอ พี routing ดี เอช ซี พี ดี เอ็น เอส ฝึกให้นักเรียน ประเมินและสะท้อนการเรียนรู้ ให้พวกเขาทบทวน การตั้งค่าเครือข่ายนั้นทำงานได้ตามคาดหรือไม่ ใช้เพื่อนตรวจสอบการตั้งเครือข่ายเครือข่ายที่นักเรียนทำ ให้ feedback และคำแนะนำเพื่อช่วยในการปรับปรุง สร้างการเรียนรู้แบบกลุ่ม ให้ทำโปรเจกต์กลุ่ม เช่น การออกแบบระบบเครือข่ายสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ ใช้ Google Docs Notion หรือ Trello ในการแชร์ความรู้และติดตามความคืบหน้า ตัวอย่างกิจกรรม เอส ดี แอล สำหรับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ โปรเจกต์การออกแบบแบบเครือข่ายสำหรับบ้าน บ้านหรือสำนักงาน ให้พวกเขาเลือกอุปกรณ์ที่จำเป็น เช่น router switch และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งกำหนด topologies และการตั้งค่า ไอ พี address ศึกษาการทำงานของ protocols ให้พวกเขาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับ ที ซี พี ไอ พี เอช ที ที พี ดี เอช ซี พี และทดลองจำลองการทำงานใน Packet Tracer หรือ จี เอ็น เอส สาม ศึกษาความปลอดภัยของเครือข่าย ให้พวกเขาศึกษา Firewall วี พี เอ็น Encryption และทดสอบการตั้งค่าความปลอดภัยในเครือข่าย สรุปนักเรียนสามารถเลือกหัวข้อที่สนใจทำการเรียนรู้ตามจังหวะของตนเอง ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ เช่น Packet Tracer Wireshark จี เอ็น เอส สาม เพื่อเรียนรู้แบบปฏิบัติจริง สร้างการเรียนรู้ที่มีกระบวนการด้วยการตั้งเป้าหมาย ทบทวน และปรับปรุงตลอดเวลา คุณคิดว่าแนวทางนี้เหมาะกับการสอนของคุณไหมครับ หรืออยากให้ปรับบางอย่างเพิ่มเติม ยินดีครับ ผมยินดีช่วยเสมอครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมในอนาคต หรืออยากให้เตรียมเนื้อหาอื่น ก็อย่าลืมบอกนะครับสำหรับการสืบครับขอให้คุณโชคดี และได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการครับ และสำหรับการบ้านที่ให้มา ผมจะเตรียมรวบรวมความรู้ด้านระบบฐานข้อมูลพื้นฐาน และคำศัพท์ต่างข่าย ไว้รอให้พร้อมเมื่อคุณต้องการครับ สบายใจได้เลยครับ